ครับเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมปนัดดา ดิศกุลสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงในประเด็นเรื่องการศึกษาที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวกันไปแล้ว หลายท่าน กระผม เข้าชื่อเอาในช่วงหลังนี้ต้องกราบขอประทานอภัย ก็เป็นเป็นเรื่องที่เห็นว่าทางท่านเลขาธิการ สภาพัฒน์มาเอง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กระผมมีความรักและผูกพันมาตั้งแต่เข้ารับราชการ เมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็สำนักงานกพ เกิดขึ้นภายหลังก็สำนักงานกพร ที่ที่กระผมมองว่าราชการอยู่ได้ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะกระทรวงต่างๆกรมต่างๆ ที่ทำงานกันอยู่ได้เนี่ยก็ได้มีสามหน่วยงานหลักเนี่ยเป็นเป็นศูนย์ประสานเป็นศูนย์ โยงใย เกี่ยวพันกันให้เกิดความเป็นเอกภาพของความเป็นประเทศไทย ในท้ายที่สุดได้ ยังยังมองไม่เห็นเลยว่าปราศจากสภาพัฒน์ปราศจากกพปราศจากกพรแล้ว เราจะทำงานกันยังไง เพราะว่าข้าราชการโดยตามความเป็นจริงเนี่ยข้าราชการคือคือแบบอย่างของสังคม ข้าราชการคือ role model หากจะใช้เป็นคำพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือเอ่อเป็นเป็นเรื่องของตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเป็นเรื่องของการให้ความอบอุ่นใจ ให้แก่ ประชาชนเป็นที่พึ่งพาไม่ไม่ใช่เป็นที่น่าเกลียดน่ากลัว ไม่ใช่เป็นที่ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ข้าราชการในขณะเดียวกันถ้าถ้าท่านจะย้อนศึกษากลับไป ถึงตั้งแต่ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นช่วงของการ ปฏิรูปการปกครองประเทศสยามเป็นครั้งแรก นับจากกรุงศรีอยุธยาซึ่งเนิ่นนานมากจากเมืองวังคลังนามาเป็นกระทรวงเสนาบดีหรือว่ากระทรวงรัฐมนตรี ที่ปรับเปลี่ยนกันเมื่อ หนึ่งเมษายนปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนี่ยเนี่ยยุทธศาสตร์ทางด้าน การศึกษาที่กระผมได้ มองดูผ่านของแผนของสภาพัฒน์ฉบับปัจจุบันฉบับที่ สิบสามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าหากว่าทุกภาคส่วนราชการ ข้าราชการทุกนายสามารถปฏิบัติได้ แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างของสังคมเป็นตัวอย่างของประชาชนเป็นตัวอย่างของลูกหลานเยาวชน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันเป็นความเสียเวลาอย่างที่สุดเลยที่สภาพัฒน์อุตสาห์ทำงานกพขบคิดแนวคิดการ ติดตามผล ทำตัวชี้วัดอะไรต่างๆของกพรที่กระผมได้เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่กระผมยังรับราชการอยู่ต่างจังหวัดนี่ ต้องกราบเรียนท่านประธานว่ามันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจ สำหรับคนไทยเสียเหลือเกิน เมื่อมองย้อนกลับไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องของความเสียเวลา เราก็ไม่ได้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งต่อระบบการเมืองปัจจุบันที่กระผมมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสริมสร้างความ เอ่อ เป็นระเบียบที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า procedural democracy เนี่ยไม่ไม่ได้เกิดขึ้นเลย เอ่อมัวแต่ยังกลับไปสู่ทิศทางเดิมๆคือความ หลงอำนาจการวางอำนาจบาตรใหญ่แล้วก็ชอบใจ ปรีเปรมอยู่กับการได้รับการประจบประแจงเอาใจจากเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือข้าราชการบางผู้บางคนที่ที่ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันดูจะไม่มีทางเลือกส่วนคนที่เขามีทางเลือกและเขาคิดเป็นเขาก็วางตัวสง่างามวางตัวเฉย แล้วก็ไม่ ประสบพบกับความผิดพลาดอะไรใดๆในชั้นสุดท้ายของการรับราชการนี่นี่คือสิ่งที่เด็กๆควรจะได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ ตามยุทธศาสตร์การศึกษาของชาติเนี่ย ที่เราพูดกันถึงอยู่แล้วก็รวมถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ฉบับที่สิบสามนี้ด้วย เราเราพูดกันถึงราชการส่วนกลางเนี่ยท่าน ประธานที่เคารพครับเรามองกันถึง วงกลมวงใหญ่วงหนึ่งซึ่งมี สิบเก้า กระทรวงรายรอบอยู่ เราเราไม่เอาสำนักนายกไปเข้าแถวอยู่กับสิบเก้า กระทรวงรายรอบนั้น วงกลมวงใหญ่นี้สำนักนายกจะอยู่ตรงกลาง สำนักนายกรัฐมนตรีทำไมจึงอยู่ตรงกลางก็เพราะว่าเป็นที่ทำงานของหัวหน้ารัฐบาล ของรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ของหน่วยงานต่างๆอีกมากมายรวมทั้งสภาพัฒน์เองสำนักงบประมาณด้วย สำนักงานกพสำนักงานกพรสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสมช สำนักข่าวกรองอะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่กับสำนักนายกเพราะฉะนั้นเราจึงพูดว่าสถานะของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงมีสถานะเอ่อเอ่อเราใช้คำว่าเทียบเท่าแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นกระทรวง ส่วนที่รายรอบวงกลมใหญ่นั้นคือสิบเก้ากระทรวง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทย กระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมอะไรต่างๆจนครบสิบเก้ากระทรวงเหนือจากนั้นขึ้นไป ก็จะเป็นองค์กรอิสระ จะเป็น นิติบัญญัติจะเป็น กระบวนการยุติธรรมจะเป็นศาลปกครองจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ยังมีปปชกกตตรวจการแผ่นดินตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ คณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เนี่ยอยากอยากให้ลูกหลานเยาวชนได้เกิดความเข้าใจในแง่นี้แล้วก็ให้ลึกซึ้งเข้าไปว่าประเทศไทยมีเจ็ดสิบหกจังหวัดเลิกพูดกันสักทีว่าเจ็ดสิบเจ็ด นี่พูดกันอยู่เรื่อย โทรทัศน์ก็พูดสื่อก็พูดผู้บริหารเองก็ยังพูด และรู้ทั้งรู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ใช่จังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นอปทในรูปแบบพิเศษ กล่าวคือเป็นเทศบาลขนาดใหญ่ มีห้าสิบเขต บางครั้งกระผมได้ยินผู้พูดทางทางสื่อเนี่ยบอกประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอเอาท่านพูดถูกจำนวนอำเภอแต่พอมาถึงจำนวนจังหวัดท่านพูดผิดท่านพูดเจ็ดสิบเจ็ด เด็กเขาพูดเอาอย่างพูดตามอย่างทุกวันนี้กระผมยังรับใช้สำนักงานกพอยู่ ไปพบ ปฐมนิเทศข้าราชการใหม่เนี่ย ของกระทรวงโน้นกระทรวงนี้นี่ลองสุ่มถามเข้านี่ก็ยังตอบเจ็ดสิบเจ็ดกันอยู่นั่นนะว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม พูดไม่ให้ได้เหมือนกับใน หลายประเทศที่เขาเข้าใจกันว่าเมืองหลวงของประเทศมันต้องแยกออกไป ให้เกิดความเข้าใจว่าเป็นถิ่นพำนัก ที่อยู่อาศัยที่เรียนหนังสือที่รับราชการของผู้คนซึ่งมาจากทั่วประเทศ กรณีของเราก็คือมาจากทั่วราชอาณาจักรมาอยู่ณเมืองหลวง ในทางกลับกันตอนที่กระผมรับราชการที่เชียงใหม่เนี่ยกระผมไปพบผู้คนมาจากหลายจังหวัดไปตั้งรกรากที่นั่น แล้วก็ รักในวัฒนธรรมรักในสิ่งแวดล้อมที่นั่น เอ่อเมื่อกี้มีท่านสมาชิกวุฒิสภาก็ได้กล่าวไปถึงการปกครองท้องที่ด้วย ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน นี่วันที่สิบสิงหาคมของทุกปี กระผมก็โชคดีที่ยังมีโอกาสได้รับใช้กระทรวงมหาดไทยก็ยังได้พบกับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี ที่ท่านก็ยังดีมีความเข้าใจกันเป็นจำนวนมากเลยว่าท่านไม่ได้อยู่แท่งที่สาม แต่ท่านอยู่แท่งที่สองแท่งเดียวกับจังหวัดและแท่งเดียวกับอำเภอ ก็ก็มีหน้าที่จะต้องช่วยเหลือส่วนราชการซึ่งอาจจะมีที่ตั้งเฉพาะอยู่ที่ตัวจังหวัดแต่ไม่มีตั้งอยู่ที่อำเภอไม่มีอยู่ที่ตำบล ก็ได้พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนี้เองซึ่งได้รับการสถาปนาพระราชทานกำเนิดขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทวดของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน สุดท้ายที่ลูกหลานเยาวชนทางด้านการศึกษาควรจะรับการกำชับย้ำเน้นให้เหมือนกับสิ่งที่สภาพัฒน์พยายามทำอยู่ให้เกิดความสำเร็จแต่จะสำเร็จได้มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับกระทรวง ขึ้นอยู่กับผู้บริหารทางการเมือง ขึ้นอยู่กับข้าราชการระดับสูง สั่งการลงไป ปฏิบัติให้ได้ ไม่ไม่ใช่มีอยู่แต่ในแผน แล้วก็พูดกันอยู่นั่นนะผิดผิดถูกถูก อายเขา ประเทศจึงยืนอยู่กับที่อย่างเงี้ยไม่ก้าวไปไหนเลย กลายเป็นความเสียเวลา นั้นสิ่งนี้เราโยงแท่งที่สอง ซึ่งเป็นแท่งภูมิภาค มีที่มาจากระบบมณฑลเทศาภิบาล ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เชื่อมไปสู่แท่ง เจ้าของบ้านก็คือแท่งที่สาม แท่งที่สามคืออะไรแท่งที่สามก็คืออบจ เทศบาลทั้งสามระดับตำบล เมืองนคร อบต และยังมีเมืองพัทยากับกรุงเทพมหานคร อยากให้ลูกหลานเยาวชน ได้ได้ ศึกษาที่จริงในทุกภาคทั้งสี่ภาคเรานับตามหลักเกณฑ์ของราชการไทยนี้มีสถานศึกษาดีๆเยอะมากหลายแห่งที่ครูบาอาจารย์พร้อมจะให้ความรู้ความเข้าใจแก่ลูกหลานในทางที่สร้างสรรค์และก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพให้ได้ ในบ้านเมืองไทย ไม่ไม่ใช่อยู่กันหลวมๆอย่างนี้ แล้วก็ไม่เดินไปข้างหน้าสักทีหนึ่งวนเวียนอยู่เนี่ย แล้วพอเข้ามามีอำนาจกันทีก็ก็ซ้ำซากกระทำอะไรกันไม่ได้เกิดทิศทางที่จะมองไปสู่วันข้างหน้าที่อยากจะเห็นประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับนานาอารยะประเทศเขา ก็ก็อยากจะให้ ยุทธศาสตร์ทางการศึกษาก็กลับมาเป็นเรื่องของ ความคิดที่ทางสภาพัฒน์เองก็กล่าวอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ผมก็ชอบมากกพด้วยสำนักงานกพรด้วย อยากให้ลูกหลาน ในแวดวงการศึกษามีความประพฤติดี ที่เราฟังกันอยู่เป็นประจำคือทั้งเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นเด็กที่มีความรู้ความสามารถ มี จริยธรรมจรรยา มีระเบียบมีวินัย ตอนตอนนี้เรื่องมีวินัยนี่กระผมก็สงสัยมากเลย ว่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรทั้งหลายทั้งปวงในขณะนี้ เป็นเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่ปล่อยปละละเลยกันหรือยังไง หรือว่าไม่สงสารลูกหลานของเราหรือยังไงจึงปล่อยปละละเลยกันได้ถึงขนาดนั้น เอ่อเราพูดกันถึงความขยันหมั่นเพียรความอดทน ความสัตย์ซื่อสุจริตความเสียสละ ความรักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นหัวใจในความเป็นคนไทยที่เราจะหลีกเลี่ยง ปฏิเสธ ถึงข้อเท็จจริงประการนี้ไม่ได้เลย ไม่ไม่ต้องให้ปู่ย่าตายายสอนเรามาแต่มันเป็นความสำนึกไทย เพราะฉะนั้นความสำนึกประการนี้อย่าว่าแต่นักเรียนลูกหลานเยาวชนของเราที่จะเกิดความสำนึกขึ้นโดยธรรมชาติแม้แต่ ในแวดวงนิติบัญญัติเอง ก็ต้องเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นคือความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่ไม่ใช่กระทำตนอย่างที่ออกมาพูดจา เอ่อให้ข่าวทางโซเชียลมีเดีย แล้วก็ แบ่งแยกผู้คน มีอยู่ประเทศเดียวที่แบ่งแยกผู้คนเป็นสี สีนู้นสีนี้ ในในต่างประเทศเขาใช้สีกันเพื่อที่จะแข่งขันกีฬา ระหว่างประเทศระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดก็ว่ากันไปของเรานี่มาแบ่งแยกผู้คนให้เกิดความแตกแยก ก็ ทำให้คิดไปถึงว่าการศึกษาไทยต้องย้ำเน้นให้มาก เรื่องเราจะนำเอาระบบการแบ่งแยกแล้วปกครองมาใช้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของบุคคล ในสถานภาพที่ตนเป็นนักการศึกษาคือเป็นนักเรียน รักบุพการี เคารพครูบาอาจารย์ในขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ก็ต้องเมตตาให้ความสงสาร ให้ความรู้ต่อลูกศิษย์เพราะท่านเข้ามาเป็นครูแล้ว โถกระผมเคย ไปรับราชการทางการเมืองอยู่ขณะหนึ่งที่กระทรวงศึกษาธิการ เคยปฐมนิเทศผู้ช่วยครู แต่ละรุ่นเนี่ย กราบเรียนท่านประธานต่อไปยังท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ โอ้โหรุ่นหนึ่งปฐมนิเทศ ทีหนึ่งนี่เป็นพันนะครับเป็นพันคน ถ้าเราจะไปถึง คนที่นั่งฟังทุกคนได้ยังไง ก็ก็ต้องสุ่มเอาและในเวลามีจำกัดอยู่นั่นนะ อันอันนี้เขาเป็นสิ่งที่อยากให้ทางสภาพัฒน์ได้ได้ลงไปควบคุม ทราบดีว่าท่านไม่ได้อยู่ในสถานะจะลงไปบังคับบัญชาแต่อาศัยในโรที่ท่านอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักนายกรัฐมนตรีนี่อยู่เหนือทุกกระทรวงหมด จะต้องดูแลกำกับดูแลให้เป็นไปตามแผนที่ท่านมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติต่อลูกหลานเยาวชนให้ได้ ให้เด็กเป็นคนดีสีสังคม เป็นเด็กดีของชาติบ้านเมือง เป็นเยาวชนที่ดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความคิดต่างๆเหล่านี้หากเกิดขึ้นได้ เขียนเขียนกันไว้ว่า
ขอขอให้ท่านสรุปนะครับใช้เวลาเกินไปห้านาทีแล้ว
แปดข้อสำคัญกระผมกราบขออภัยท่านครับกระผมขอ เอ่อ จะจบลงเพียงเท่านี้ว่า เป็นความคิดที่ใคร่ขอกราบเรียนต่อท่านประธานต่อไปยังท่าน เลขาธิการสภาพัฒน์ที่ เคารพรักยิ่ง ว่า เป็นเป็นเรื่องที่เราคงต้องเอาใจใส่ ในเรื่องของหลักสูตรการศึกษาแนวทางปฏิบัติ จริยธรรมคุณธรรมและความรับผิดชอบที่คงจะต้องมีเกิดขึ้นให้มาก ทั้งผู้ใหญ่ และก็ลูกหลานเยาวชนด้วยกราบขอบพระคุณท่านครับ